ครับสวัสดีครับผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 นะครับ เริ่มแล้วนะครับการอบรมออนไลน์ ในเนื้อหาที่ชื่อว่าการสร้างห้องเรียนออนไลน์บน Facebook Group นะครับ เริ่มที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เลยนะครับ เป็นการสร้าง cover โดยใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับ เป็นการสร้าง cover ห้องเรียนนะครับโดยใช้โปรแกรม PowerPoint เปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมา จากนั้นไปคลิกที่เมนูการออกแบบ เพื่อตั้งค่าหน้ากระดาษใหม่นะครับหรือสร้างพื้นที่งานขึ้นมาใหม่นะครับ ไปคลิกที่ตั้งค่าหน้ากระดาษ ตรงนี้นะครับ จากนั้น ให้เราไป เลือกที่ drop down นะครับตรงการตั้งขนาด ภาพนิ่งนะครับโดยเลือกกำหนดเอง เลือกแบบกำหนดเองนะครับ เพื่อที่จะตั้งค่าหน้ากระดาษใหม่ ปรับความกว้างเป็น 43.392 เซนติเมตรนะครับ ตรงความกว้างนะครับและ ปรับความสูงเป็น 22.728 เซนติเมตร เราจะตั้งค่าหน้ากระดาษขึ้นมาใหม่นะครับ หรือสร้างพื้นที่งานขึ้นมาใหม่ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนการออกแบบหน้าปกหรือ cover ของห้องเรียนออนไลน์บน Facebook นะครับโดยใช้โปรแกรม PowerPoint ครับนี่ก็คือ ค่าความกว้างและความสูงนะครับของพื้นที่งานนะครับ จากนั้นนะครับมาตั้ง ค่าหน้ากระดาษให้เป็นแบบแนวนอนนะครับทั้งหมด เป็น แนวนอนนะครับแบบนี้เลือกเป็นแบบแนวนอนแล้วก็คลิกตกลงเลยนะครับ เราก็จะได้พื้นที่งานนะครับ เป็น รูปสี่เหลี่ยมพื้นผ้า แบบนี้ จากนั้น ไปเลือกเมนูแทรกนะครับ เพื่อที่จะแทรกรูปภาพเป็นภาพพื้นหลังที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ไปคลิกที่แทรกแล้วก็เลือกรูปภาพ โปรแกรมก็จะ browse หาไฟล์ภาพนะครับ ซึ่งผมเก็บไฟล์ภาพไว้ที่ หน้าเดสก์ท็อป โดยเก็บไว้ในโฟลเดอร์ชื่อว่า Facebook นะครับ เวลาคุณครูสร้างงานขึ้นมานะครับ ก็ควรจะสร้างโฟลเดอร์เพื่อเก็บงานให้เป็นหมวดหมู่ไว้ ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ จะง่ายในการไป browse หาหรือเลือกรูปภาพนะครับ คลิกที่ไฟล์ภาพแล้วก็คลิกที่ ปุ่มแทรก ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ ภาพพื้นหลัง แทรกเข้ามาในพื้นที่งานของเรา ยืดภาพให้พอดีกับพื้นที่งานนะครับ เว้นด้านบนและด้านล่าง ตรงพื้นที่สีขาวนะครับ ประมาณ 2.5 เซนติเมตร ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ตรงเป๊ะเลยก็ได้นะครับ แต่ก็เหลือไว้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราได้ภาพพื้นหลังแล้วนะครับ คุณครูจะใช้ภาพพื้นหลัง ตามที่คุณครูเลือกไว้ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ ไปคลิกปุ่มเซฟเพื่อบันทึกงานของเรานะครับ เผื่อคราวหน้าคราวหลังนะครับ เราจะสร้างเป็น cover ในบทเรียนออนไลน์ อื่นๆนะครับ บน Facebook เราก็เข้ามาแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เซฟงานเอาไว้นะครับ เป็นไฟล์ PowerPoint จากนั้นนะครับไปคลิกที่กล่องข้อความ เพื่อที่จะแทรกข้อความ ถ้าคุณครูสร้างบทเรียนออนไลน์เป็น ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ คุณครูก็พิมพ์ว่าห้องเรียนออนไลน์ชั้นประถมศึกษาปีที่1ถ้าเป็น ห้องเรียนออนไลน์ชั้นประถมศึกษาปีที่2ก็พิมพ์ว่าห้องเรียนออนไลน์ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ หรือจะพิมพ์เป็นห้องเรียนออนไลน์สาระการเรียนรู้ต่างๆก็ได้นะครับ ผมพิมพ์เป็นการสร้างห้องเรียนออนไลน์ บน Facebook Group นะครับ คุณครูก็ขยายฟอนต์แล้วก็เลือกฟอนต์ ตามที่คุณครูชอบนะครับ ปรับขนาดให้พอดิบพอดีกับพื้นที่งานนะครับ ตรงนี้เป็นการ ออกแบบหน้าปกหรือ cover ของ การสร้างห้องเรียนออนไลน์บน Facebook Group นะครับ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เราจะมีประมาณ 3 หน่วยการเรียนรู้ด้วยกันนะครับ คุณครูเลือกฟอนต์ ตามที่คุณครูชอบก็แล้วกันนะครับ จัดวางซ้ายขวาบนล่าง ขนาดให้พอดิบพอดีนะครับ ผมเลือกฟอนต์ของไทยสารบัญก็แล้วกันนะครับ คิดว่า เครื่องของคุณครูก็คงจะมีฟอนต์ไทยสารบัญเช่นเดียวกันนะครับ เลือกฟอนต์ไทยสารบัญนะครับ คุณครูจะเลือกฟอนต์อื่นก็ได้นะครับอันนี้ก็สุดแล้วแต่ อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลุมดำแล้วก็ไปเลือกฟอนต์นะฮะ เป็นฟอนต์ไทยสารบัญ เมื่อเลือกฟอนต์เสร็จแล้วนะครับก็ปรับ ความหนาของข้อความ ขนาดของข้อความนะครับ ให้พอดิบพอดีนะฮะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับ ตรงนี้ใช้หลักของการออกแบบนะครับ อันนี้ใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็ปรับลด แล้วก็ลาก วางให้ อยู่ตรงกึ่งกลางพอดีนะครับ ผมจะพิมพ์ข้อความอีกข้อความหนึ่งนะ ก็ใช้การ Copy เลยนะครับคัดลอกข้อความเดิมนะครับแล้วก็ เลือกเมนู จัดรูปแบบลักษณะพิเศษของข้อความก่อนนะครับเพื่อสร้างเงานะฮะ ไปที่ขอบเรืองแสงและนุ่มนะฮะ ตรงนี้นะครับสามารถเลือกสี ของเงาที่จะ สร้างข้อความของเราให้สวยงามขึ้นได้นะครับ ถ้า ข้อความเป็นตัวหนังสือสีดำนะครับก็เลือกสีออก แนว สีอ่อนๆก็แล้วกันนะครับเป็นสีเหลืองหรือสีขาวก็ได้นะครับ ถ้าสีข้อความมันเข้มนะฮะเลือก เป็นสีอ่อนๆนะฮะเช่นสีเหลืองหรือสีขาวนะฮะผมเลือกเป็นสีเหลืองก็แล้วกันนะครับ สามารถปรับขนาดเงาได้นะครับแล้วก็ปรับความโปร่งใสของเงาได้นะครับ เมื่อได้ เงาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จัดการ Copy ข้อความหรือคัดลอกข้อความ นะครับเพื่อที่จะแก้ไขข้อความอีกบรรทัดหนึ่งนะอันนี้คัดลอกแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น การสร้างห้องเรียนออนไลน์ บน Facebook Group นะฮะ เราก็จะได้ขนาดของข้อความได้ ข้อความที่มีเงานะครับคล้ายๆกับบรรทัดแรกนะครับ พอเราจัดการ Copy หรือคัดลอกมาแก้ไขนะครับ ก็จะเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็จัดวางให้สวยงามนะครับ คุณครูหลายท่าน เก่งอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการออกแบบบนโปรแกรม PowerPoint นะครับ อันนี้ก็พาคุณครูออกแบบบน PowerPoint ถ้าใครเก่งแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะครับ บน Facebook Group นะฮะ แก้ตัว F เป็นตัว F ใหญ่ด้วยนะครับ จัดวางให้พอดิบพอดีนะครับ จากนั้นนะฮะเมื่อเราวางตำแหน่งได้ สวยงามแล้วให้คลุมดำทั้งสองบรรทัดนะฮะ ให้ลากเมาส์คลุมนะครับทั้งสองบรรทัด แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือก จัดกลุ่มนะครับ เลือกไปที่จัดกลุ่มนะครับ ตรงนี้นะ เราจัดกลุ่มเพื่อให้ ง่ายในการเคลื่อนย้ายข้อความนะครับ หรือเซฟเป็นไฟล์ภาพก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นไปพิมพ์ข้อความอีกบรรทัดหนึ่งนะฮะพิมพ์ชื่อ วิทยากรกันละกันนะครับ ผมเลือก แบบอักษรศิลป์นะฮะ มันจะมีสองแบบนะครับกล่องข้อความธรรมดากับแบบอักษรศิลป์นะฮะ ก็จะมีแบบอักษรศิลป์ให้เลือกหลายแบบนะฮะ ผมเลือกตัวนี้นะฮะ ที่วงไว้นะฮะเลือกตัวนี้ เมื่อเราคลิกเลือกแล้วนะครับเราก็ มาพิมพ์ข้อความนะครับ แล้วก็ปรับขนาด ขยายขนาดฟอนต์ โดยไปคลิกที่ตัว A ใหญ่ตรงนี้นะครับ หรือจะแก้ที่ตัวเลข ฟอนต์เลยก็ได้นะครับ เราก็คลิกที่ A ใหญ่นะครับ ฟอนต์ก็จะขยายขึ้น จากนั้นพิมพ์ข้อความใหม่นะ คุณครูก็พิมพ์ชื่อของคุณครูนะครับ เป็นชื่อของคุณครูประจำชั้นหรือคุณครูประจำสาระการเรียนรู้นั้นๆนะ จากนั้นเลือก การจัดรูปแบบลักษณะพิเศษของข้อความอีกเช่นเคยนะครับเพื่อทำเงา นะฮะ เหมือนอันแรกนะฮะ ไปที่ขอบเรืองแสงและนุ่มเหมือนเดิมนะฮะ ผมเลือกเงาเป็นสีดำแล้วกันนะ เป็นเงาสีดำแล้วก็ปรับขนาดให้พอดิบพอดีนะฮะ จัดการแก้ไขข้อความตรงนี้นะครับเป็นชื่อ ของเรา พิมพ์เสร็จแล้วก็เลือกฟอนต์นะว่าเราจะเอาฟอนต์แบบไหนนะฮะ ผมก็เลือก ฟอนต์ ไทยสารบัญนะฮะ ไปที่เลือกฟอนต์นะฮะ เลื่อนมาที่ไทยสารบัญนะครับ แล้วก็จัดวาง ตำแหน่งให้พอดิบพอดีนะฮะ พอดีมันมีขีดเส้นสีแดงนะครับประมาณ ข้อความมันไม่ถูกต้องนะเราก็ไปที่ตรวจทานนะครับแล้วก็เลือกการสะกด นะครับ คลิกตกลงนะไอ้ตรงขีดเส้นข้างล่างก็จะหายไปนะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับเรา ไม่ทำตามก็ได้นะครับ จากนั้นนะฮะทำการจัดกลุ่มทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย คลุมทั้งหมดแล้วก็เลือกจัดกลุ่ม เหมือนเดิมนะฮะ เพื่อให้สะดวกสบายในการเคลื่อนย้าย ข้อความทั้ง3บรรทัดนะครับก็แนะนำให้เลือกจัดกลุ่มนะครับก็คือคลุมทั้ง3บรรทัด ถ้าเราเลือกจัดกลุ่มแล้วนะครับเราสามารถที่จะ บันทึกข้อความเป็นไฟล์ภาพได้นะฮะ เป็นอันว่า เราออกแบบเสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นไปที่แฟ้มเพื่อ Save As นะ หรือบันทึกเป็นไฟล์ภาพนะครับ ไปที่แฟ้มแล้วก็เลื่อนมาที่บันทึกเป็น เลือกว่าจะเก็บ ไฟล์ภาพนี้ไว้ที่ไหนนะครับผมเลือกไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับตั้งชื่อ ว่า cover Facebook Group นะ คุณครูจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เราจะต้องเซฟเป็นไฟล์ภาพนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องเลือกนามสกุลเป็นแบบ JPG นะฮะ เราก็ ตอนนี้อยู่ในตำแหน่ง ไฟล์ PowerPoint อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเป็นนามสกุล JPG หรือ JPEG นะครับ ก็จะได้นามสกุลเป็น JPEG นะครับจากนั้นคลิก ภาพนิ่งปัจจุบันเท่านั้นนะฮะ เลือกตรงนี้นะฮะ เราก็จะได้ ไฟล์ภาพ เก็บไว้ นะครับที่ โฟลเดอร์ Facebook ชื่อว่า cover Facebook Group นะครับ ตัวนี้ คราวหน้านะฮะเราก็จะอัพตัวนี้นะครับขึ้นเป็น cover Facebook Group บน ห้องเรียนออนไลน์ของเรานะครับ